สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกเธอสองคนเนี่ยยังเข้าคู่กันเหมือนเดิมเลยนะ ดีใจจังเลยไม่เจอเพื่อนโรงเรียนเก่าตั้งนาน
และที่โรงเรียนใหม่ล่ะ เออ
มีแฟนยังอ่ะ
ไม่ไม่รู้อะ
โห ถามแค่เนี้ยต้องด่าแม่ด้วย
ก็ใครใช้ถามแบบนั้นล่ะ ยัง
หนุ่มกรุงเทพ มันมีแต่ขนมจีน
ก็มันไม่มีน้ำยาไง
แปลกนะเนี่ย เออ พวกเธอจะกินอะไรกันสั่งเลยไหม
เราชาเย็น
แล้วไม้อะเอาอะไร
อะไรก็ได้ที่คนขายไม่เย็นชา
อืมอืมอืมเดี๋ยวสั่งให้
เออ นานา แล้วเธอจะอยู่ที่นี่จนถึงเมื่อไหร่หรอ
ก็ จนกว่าพวกเธอจะเบื่อขี้หน้ามั้ง
เหรอ ถ้างั้นเธอเตรียมอยู่เนี่ยไปตลอดชีวิตได้เลยนะ
โหเวอร์ชนะ เดี๋ยวเปิดเทอมเขาก็กลับแล้วย่ะ
ว่า ไม่อยากให้เปิดเทอมเลยอะอยากให้อยู่เป็นร่มโพล่มใจเป็นนานๆ
อี
เออนานา
เออนานา ขอเบอร์เธอหน่อยดิ
ขอเบอร์เธอหน่อยดิ
เรายังอยู่ที่นี่ตั้งหลายวัน มาหากันที่ร้านก็ได้ คุยโทรศัพท์ก็ไม่เห็นหน้ากันนะสิ